สวัสดีจ้าพี่น้อง มามื้อนี้มาออกขายไส้กรอกกันจ้า ขายทุกมื้อ ขายทุกมื้อ ออกขายทุกวัน เหลืองๆ หอมๆ แซ่บๆ พี่น้อง นี่น้องบีเฮ็ดเอง ขายเองจ้า ทำเองขายเองเด้อ ลม ลมพี่น้อง ลมคือจั่งหน้าฝน เอ้ย คือจั่งหน้าหนาว เบิ่งคันฮ่มน้องบี บอกว่าให้กางฮ่มให้ไส้กรอก เบิ่งมันมาทางพี้ <laughs> คันฮ่มก็สู้ชีวิต <laughs> คนก็สู้ชีวิต เบิ่งติล่ะ ตะลิโตนซาดคัก มันหัก คันบ่กางเพิ่นก็สิบ่เห็นเนาะพี่น้อง มา อันนี้มันหัก บ่ขึ้นให้แน่เนาะ เฮาต้องยู้มัน มันแฮ่งขึ้น คันลมมาปั๊บมันก็จะงอลงปั๊บเลย นี่ เบิ่ง เบิ่ง ลงไปละ หั่น แนบไปแล้ว ค่อยเอียงลง เอียงลงพี่น้อง หั่น นั่น นั่น มันถืกลมแฮงบ่ได้ ลมมันพัดแฮง มื้อนี้น้องบีออกมาขายอยู่สี่แยก <laughs> ฮ้อนบ่ปู่ ลมอยู่แต่ว่าแฮงฮ้อน
กินมันไปฮอดไกลสุด
<laughs> จ้า ไส้กรอกอันใดมันสุกน้องบีก็สิพากออกจั่งซี้ โอ้ โอ้ ไม้น้องบีเหี่ย พากลงไว้จั่งซี้แหมพี่น้อง อุ่น มันฮ้อนเด้ อุ่นไปในโตเลย ว่าหั้นนี่น้องบีก็เอาไปให้เพิ่นฉันเพล ให้หลวงพ่อเพิ่น ย่างขายซุมื้อพี่น้อง บ่มีมื้อหยุด นอกหยุดกะเฉพาะคันบ่ยากอีหลีกับคันฝน น้องบีก็แฮ่งหยุดเนาะ เพราะว่ามันไปบ่ได้ คันถ้ามันฝนมันแตก แล้วของน้องบีก็ต้องวางจั่งซี้เปียกหมดพี่น้อง เฮาต้อง คันย่างสุกแล้วเฮาเอาลงเข้าตู้ไว้เลยจั่งซี้มันก็ไคแหน่ อันนี้มันบ่มี เฮาก็เลยต้องเอาขึ้นย่างไว้ข้างเทิง เพราะว่าคนผ่านไปผ่านมาก็จะได้รู้ว่าเฮาขายอิหยังซี้แหม น้องบีก็เลยเฮ็ดเป็นแบบนี้ มันลม นี่ ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เนาะ ออกขายซุมื้อ นี่เราก็จะมีผัก มีขิง มีพริกให้คือกันเนาะ แซ่บๆ กินกับขิง ขิงดอง ขิงดองน้องบีดองเองพร้อมพี่น้อง ไปก่อนพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ เนาะ มาถ่ายบรรยากาศออกขายของมื้อนี้ให้เบิ่งซื่อๆ ดอก มาเบิ่งคันฮ่มน้องบีสู้ชีวิต ค่อยงอลง งอลง ถืกลมมามันหักวับลงโลดเนี่ย มันหัก คันบ่กั้งเพิ่นกะ เวลาคนผ่านมาบ่ฮู้ว่าเฮาขายแหมพี่น้อง เพิ่นบ่เห็นฮ่มกางเนาะ เฮาก็เอามากางไว้ นี่ สำหรับมื้อนี้ลำลาไปก่อนเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ พี่น้อง ออกขายไส้กรอกนำกันจ้า กราบสวัสดีจ้าพี่น้อง